สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับเราเหมือนเดิมนะครับ ร้าน STM Racing Udon ครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับไฟหน้า LED C หก นะครับ ไฟ LED ตัวเนี้ยวัสดุนะครับจะเป็นอลูมิเนียม มีพัดลมระบายด้านหลัง สายที่ให้มาจะเป็นสายถักนะครับ แล้วก็จะมีตัวยางอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED สีขาวให้ความสว่างสูงถึง สามพันแปดร้อย Lumen นะครับ อายุการใช้งานจะอยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมงนะครับ รับประกัน สาม เดือนเต็มนะครับ และที่สำคัญนะครับ สินค้าตัวเนี้ยไฟ LED C หก เนี่ยตัวเนี้ยกันน้ำได้ครับ กันน้ำได้ยังไงเนี่ยไปชมกันเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไฟหน้า LED C หก ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจ Facebook STM Racing Udon เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สินค้าตัวนี้มีมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับ ลดทันทีเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ จำกัดจำนวน สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ